สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดู หัวซีรีส์7เช่นเคยนะครับผม ลูกค้า มาให้ทำนะครับ มาบิวใหม่นะครับ ของเดิมเนี่ยเครื่อง k13 นะครับผม ดูเครื่องครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับ k13 วาง k13 เหมือนเดิมนะครับปั้มธรรมดานะครับผม แต่ภายนอกนี่ ทำใหม่หมดนะครับ หัวน้ำเดิมนะฮะ หัวน้ำเดิมเครื่องเดิม ภายนอกก็จะเน้น ของเดิมนะครับพื้นก็จะเป็นพื้นเดิมมาบิวใหม่นะครับผมท่อเดินใหม่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับผมท่อ ครับ กาดก็เปลี่ยนเป็นกาดสเตนเลสใหม่นะครับผมดัดใหม่ ฮะ ทางลมปัดเงานะครับ เป็นชุดซีรีส์7นะครับอันนี้ ซุ้มล้อก็จะทำใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ส่วนขานี่จะเป็นขาเดิมนะครับ ปัดแต่งเกียร์ใหม่หมดเลยนะครับผม นะ ก็จะเน้นของเดิมนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับ ใกล้จะส่งลูกค้าได้แล้วนะครับผม จะประมาณ นี่ครับหน้าวัวพร้อมแล้วฮะ เสร็จออกไปพร้อมวิ่งนะครับผมนะฮะ พื้นลูกค้าเป็นพื้นเดิมนะครับแล้วก็สายเดิมนะครับ <coughs> สายลมเดิมเน้นเป็นของเดิมเยอะนะครับผม ครับถังน้ำมัน ถังเหล็ก ธรรมดานะครับกาดสแตนเลสเยอะนะฮะ นี่ครับเป็นปลายท่อ ที่ ขานำจะนำมาใส่นะครับผม ขึ้นบนนะครับ ภายในเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผม คันนี้อาจจะมีชุดแต่งมาแล้วนะครับผมชุดกระจก โครเมียมนะฮะ ติดมากับหัวเลยนะครับผมชุดแต่ง โครเมียม บันไดแต่หัวชุดหัวนะครับ หัวบนเนี่ย ลูกค้าจะมาใส่เพิ่มนะครับ จะสั่งมาใส่เพิ่มครับผมไปดูภายในครับผม ภายในเนี่ย เราก็จะทำการฟอกให้ใหม่นะครับผม จะมองไม่ค่อยชัดนะ จะฟอกให้ใหม่หมดนะครับผม ถ้ามาจากนอกเนี่ย จะมี ดำๆเหลืองๆเป็นควันบุหรี่นะครับผม เราทำฟอกให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เป็นเดิมๆนะครับ แบบนี้ฮะ เกียร์ธรรมดานะครับผม เราเปลี่ยนเกียร์ อันนี้เป็นเกียร์สายเหมือนเดิมนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะฮะ เกียร์นิ่มมากเลยนะครับผม นิ่มนะครับ นี่หน้าปัดกระปัดครับ ไม่ได้ใส่แบตไว้นะครับ ฟังเสียงเครื่อง จะประมาณนี้ครับผม ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับผม ต้องทำการปัดฝุ่นก่อนนะครับ ซีรีส์700นะครับ วางเครื่อง เดิมนะครับผม K13 ครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับผม